ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ วันนี้พาไปดูน้ำตกใหญ่เมืองโคราชนะครับ เป็นน้ำตกสำคัญมากนะฮะ หลายคนอาจจะไม่เคยไปมาก่อน เพราะว่าน้ำตกนี้อยู่ที่หน้าห้างเดอะมอลล์โคราชครับ เป็นน้ำตกมหัศจรรย์นะครับ ผมว่าผมชอบมากเลยอากาศร้อนๆเนี่ย เห็นน้ำตกใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม ตรงนี้ก็รถติดนะครับ หน้าเดอะมอลล์โคราชเนี่ย เนื่องจาก มีคนไปมาเยอะ แล้วก็เป็นแหล่ง รถสองแถว รถตู้นะครับ รถประจำทางหลายสายผ่านตรงนี้ แล้วก็อยู่ในเส้นทางที่จะไป สถานีบขส.โคราชนะครับ แห่งใหม่นะครับ ซึ่งอยู่ทางออกมาทางนอกเมืองหน่อยครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าเดอะมอลล์โคราชนะครับ ใครจะไปต่อรถต่อ อะไรก็ลงที่นี่ได้ครับ หน้าเดอะมอลล์โคราชเนี่ยก็สามารถมีสองแถวมีอะไรต่ออะไรเนี่ยไปที่ต่างๆมากมาย แต่ว่าที่ผมชอบมากที่สุดของ ตอนนี้ครับรถกำลังติดนะครับ พอดีกำลังนั่งรถไปขอนแก่นนะฮะ นี่ฮะรถติดอย่างนี้ที่เห็นนะครับ เป็นวัน อาทิตย์ด้วยนะก็บวกเพิ่มเข้าไปของปัญหารถติดต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้รถติดไปหมดนะครับ ก็ ที่น่าสนใจจริงๆก็คือผมชอบมากที่สุดก็คือน้ำตกครับ น้ำตกเดอะมอลล์โคราชเนี่ย ผมว่ามีน้ำทั้งปีนะฮะ แล้วเป็นน้ำตกที่ผมว่าสวยแล้วก็ใหญ่นะครับ ใครไม่เคยเห็นเนี่ย ผมว่า อยากให้ถ้าลองไปแล้วนะ ลองเดินลงมาทางข้างหน้าห้างนะครับ ตรงป้าย EGV นะฮะ ป้ายโรงหนังนะฮะ แล้วก็เอามาถ่ายกับตรงน้ำตกเนี่ย จะได้บรรยากาศไม่เลวเลยนะครับ แนะนำอันนี้ขอแนะนำครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวรถกำลังกระดึบกระดึบไปนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ เตือนเอาไว้นะครับ แถวนี้รถติดนะครับ ตามเมืองใหญ่ๆเนี่ย ถ้าใช้เส้นบายพาสนะครับ ก็ดีนะฮะ แต่ถ้าใครมีธุระเข้ามาในเมืองก็ลองมาสัมผัสบรรยากาศดูนะครับ นู่นนะครับ เห็นนู่นตรงนู้นนะไกลๆแล้วครับนะฮะ เป็นน้ำตกนะฮะ เป็นหน้าผาใหญ่คือบางห้างเนี่ยเขาทำน้ำตกเล่นๆนะฮะ แต่ว่าที่เดอะมอลล์เนี่ยเป็น unseen นะครับ ทำน้ำตกใหญ่เบ้อเริ่มนะครับเนี่ย ใหญ่จริงๆนะ ลืมแวะมาถ่ายรูปนะครับ ใครไปเที่ยวเดอะมอลล์โคราชแล้ว อย่าพลาดเนี่ยครับ อันซีนมหัศจรรย์น้ำตกเมืองไทย น้ำตกเดอะมอลล์โคราชนะครับ รู้สึกไม่มีชื่อฮะ เรียกน้ำตกเดอะมอลล์โคราชแล้วกันครับผม ครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ เรื่องราวกลางทางเก็บมาฝากกันครับ กับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com ครับผม